สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ตอนนี้เราตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เราตื่นแล้วนะครับ น้ำเอ๋เอาแต่ใจฟาร์ม ตื่นแล้วครับ พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะพาไปหายายแต๋ว ยายแต๋วเฮ็ดอีหยังนะครับ ยามมื้อเช้า ยายแต๋วเป็นยังไงตอนเช้านะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าบ้านเฮามาให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย แต่ว่ามาบ้านรอบนี้เสียใจอย่างหนึ่งคือ ฝ้ามันเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมครับ น่าจะน้ำรั่ว แต่อีพ่อมาหาว่าสิมาเบิ่งให้อยู่นะครับ มาซ่อมให้อยู่ มาดูให้นะ <laughs> เนี่ยครับผม มีแนวเดียว ตกใจ แล้วก็เสียใจ เดี๋ยวพาไปดูยายแต๋ว ปาดกล้วยคืองามแต่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูยายแต๋ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทอดหน่อยมันตื่นไปนะครับ พาไปดูบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ หน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดูมุมหน้าบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เจมส์บอลตื่นแล้วนะครับผม ห้องนอนหนูเอง อันนี้สภาพเพิ่งตื่นนะครับ จ๊ะเอ๋ สภาพเพิ่งตื่นของเจมส์บอลนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพ ไปรังสิตครับ ไปตลาดกิมซ่า บ่ รังสิตนะครับผม บอกถูกหรือบอกผิด <laughs> แล้วก็วันที่ 13 เราแสดงอยู่หมอชิต 2 นั่งและอยู่หมอชิต 2 มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อครับ พี่น้องครับ หน้าเพิ่งตื่นเด้อนี่ <laughs> มาเยอะๆ นะครับ ต้นไม้ของแม่หมวยให้มายังอยู่นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ต้นไทร ตอนนี้แล้วก็ยังอยู่ นี่นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศด้านนอก ตอนยังไม่เปิดประตูก่อน จ๊ะเอ๋ บรรยากาศหน้าบ้านครับ คิดถึงไม่เจอนาน ไม่เห็นโดนเลยพี่น้องครับ <laughs> นี่บรรยากาศตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาเลาะไปดูทุกมุมเลย ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ทักถาม ที่เป็นห่วง ที่อยากเห็นเอาแต่ใจฟาร์มนะครับผม อันนี้เจมส์บอลตื่นแล้วนะครับผม สดชื่นมากเลยกลับมาบ้านรอบนี้ นี่ อันนี้คือเขา นี่ อันนี้เป็นมุมระเบียงไม้ สวยๆ ครับ เดี๋ยวพาไปหายายแต๋วเด้อ ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ